ดูเรื่องเลยค่ะ
นี่
เนื้ออย่างเหลืองเลย เอ้ยเจ้าแข็งๆหน่อยนะ
ไม่เอาสุกตรงนี้
เอาสุกค่ะ
เอาประมาณโลครึ่งอ่ะ ลูก
ได้ไหมประมาณ
อัน นี้สุกยังคะ
สุกกินได้เลยค่ะ
โอเคค่ะสุกได้ใช่ไหม
พอไหมลูกเลยค่ะ
พอค่ะเพราะหนูกินคนเดียว
โล6 ขีด
อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหมคะ
หมอนทองจันทร์ค่ะลูก
หมอนทองจันทบุรีนะคะ
ได้ค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะอันนี้288นะลูก
ได้ผ่าให้หนูเลยนะคะกินเลยผ่าแล้วก็ใส่กล่องโฟม
ได้ได้
โอเคค่ะ
ซื้อให้เขาเหรอ
กินเองค่ะ
โอ้กินเอง
แฟนหนูกลัวทุเรียน
คนจีนใช่ไหม
แฟนหนูคนอเมริกา
โอ้ทำไมเก่งเลยลูก
หอมหอม
ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะกรอบกรอบอร่อยค่ะ เปลือกบางด้วย ทุเรียนเปลือกบางนะคะแล้วก็เนื้อเยอะเนี่ยเนื้อนิดเดียวเองค่ะ ดูดิ เนี่ยเม็ดแค่นี้เองนะคะ
แดดอ่ะ